เอาฟาวฟาว ฟาว
อันนี้คือภาคเหรอ
ใจร้ายมากเลยอ่ะ เปิดไปแล้วครับเปิดเอา
มึงมันยิงแล้ว
อ๋อ
อยู่ตอนเดียว
อ๋อ
ลองดูทีไหม
ยากมากเลยอ่ะ ยากมากเลยอ่ะ
<laughs> ลองดูทีนะ อ่าเดี๋ยวพี่ไปต่อนะ
เฮ้ยใครบอกว่าพากย์บอลแม่งง่ายเอา
<laughs>
เอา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 มาตีมาตีกันได้เลยนะเอาจริงๆนะ
เอาประมาณนี้นะ ลองดูนะ
โอ้ยได้ง่ายเลยอ่ะเมื่อกี้
One, two, one, two.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Up Skill ทุกอย่างคือเรื่องชิวๆถ้าเรา Up Skill คนที่ใช่นี่บอกเลยวันนี้เป็น skill ที่ไกลตัวค่อนข้างไกลตัวแล้วมีปมด้วย วันนี้จะเป็น skill อะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมา up skill อะไร skill ที่จะมา up ในวันนี้ก็คือ skill การพากย์บอลนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเป็นเป็นเป็น skill ที่ไม่ถนัดเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นลูกคนเดียวไงเล่นของเล่นออกไปวิ่งเล่นจะอะไรอย่างเงี้ยคนเดียวที่เรามีอ่ะคือพ่อเวลาอยากเล่นอยากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเวลาว่างมันคือตอนช่วงค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยป๊าปี๊ป๊าปี๊ไปไปเล่นกับอัพหน่อยพ่อก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอา ดูบอลจะดูบอลจะดูบอล มันไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะมันมีแค่พ่อเราอ่ะที่ที่จะยอมเล่นกับเราอ่ะ
ฟุตบอลแย่งความรักจากพ่อไปเหรอ
ฟุตอืมฟุตบอลแย่งความรักจากพ่อไป มันก็เลยเป็นปมว่าพ่อ ดูบอลพ่อเลยไม่มีเวลาเล่นกับเรา
แล้วทำไมไม่ดูบอลกับพ่อเลยอ่ะ
นั่นสิทำไมไม่ดูบอลวะ ไม่ซึ่งทุกวันนี้ผมก็เป็นคนไม่ดูบอลไม่เคยดูบอลเลยไม่ชอบดูบอลด้วยรู้สึกว่าโอ้กีฬามันแบบว่า
โหกว่าแม่งจะเตะเข้าโกลโอ้โหแม่งปาไปห้าสิบนาทีหกสิบนาทีอะไรเงี้ยมันแบบว่า
นานอ่ะเราเป็นคนเล่นบาสอ่ะมันแป๊บแป๊บมันก็แบบแต้มละแป๊บแป๊บแต้มละแป๊บแป๊บแต้มละเคยไปนั่งดูบอลกับเพื่อนตลอดเวลาดูบอลกูกินเฟรนช์ฟรายหมดไปสี่จาน ไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรพยายามเปิดใจดูแล้วว่า
อืมก็เตะไปเตะมาก็
แล้วมีทีมที่ชอบไหม
กินเฟรนช์ฟราย ไม่มีทีมที่ชอบเลยคือเพื่อนผมทุกคนอ่ะก็จะมีทีมที่ชอบนะไปกับทุกคนนะไปนั่งด้วยกันกับทุกคนนะไม่เคยดูบอลเลยแล้ววันนี้เราจะมา up skill นี้กันนะครับกับการพากย์บอลบอกเลยว่ามันต้องรู้ทั้งกติการู้ทั้งชื่อนักเตะรู้ทั้งแบบอะไรอย่างเงี้ยคือต้องรู้หมดเลยซึ่งวันนี้ไม่รู้ทำการบ้านไปก็เท่านั้นเพราะว่า เราไม่รู้จริงๆเดี๋ยวเราต้องไปวัด skill ก่อนว่าเรามี skill นี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
Hello, check, check, one, two, one, two, two.
โอเคครับผมวันนี้นะฮะก่อนจะมา up skill นะฮะเราต้องมาวัดกันก่อนว่าเรามี skill นี้อยู่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งวันนี้เราได้คลิปมาเป็น liverpool เตะกับ barcelona นะฮะปีอะไรนะ สองพันสิบเก้า เรามีชื่อนักเตะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็มีของ liverpool นะครับแล้วก็มีของ barcelona นะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราพากย์บอลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองจำชื่อนักเตะก่อนซึ่งในเนี้ยชื่อที่คุ้นเคยเนี่ยมีอยู่ประมาณสามชื่อซึ่งนั่นก็คือมาเน่มาเน่มาเน่ ซัวเรส เมสซี่ หมดละ <laughs> ที่คุณเคยที่คุณเคยเคยได้ยินเอาเรียกว่าเคยได้ยินดีกว่าเพื่อแค่นี้ทีมอะไรวะเนี่ย โอเคครับก็ตอนนี้ เปิดไปแล้วนะครับเปิดไป ตรงกลางอ้าวไอโอ้โห <laughs> พูดไม่ทัน นะครับตอนนี้ อันนี้คือใครอ่ะ อ่า ดาวดาวละ ใส่เมนโดฮะอ่าเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปด จอดีเอาบะอ่าเอามันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเอาหนึ่งนะยี่สิบเจ็ด เอาฟาวฟาว ฟาว
อันนี้คือภาคเหรอ
ใจร้ายมากเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องพูดไหมว่ามันออกอ่ะ
ก็ออกแล้วครับได้เตะได้เตะมุมอะไรก็ว่าไปอ่า
อ๋อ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 เตะมุมเตะมุมเตะมุม
เราข้ามไป
เปิดไปแล้วครับเปิดเออ เออเออ up skill เลย up skill เลยมันไม่น่ารอแล้วไม่น่ารอแล้วเพราะว่า กติกาก็ไม่รู้ชื่อนักเตะก็ไม่รู้โอเคครับผมทุก skill มีค่ากว่าจะได้มามันยากเพราะฉะนั้น เราไปเจอครูของเรากันเลยดีกว่าในการพากย์บอลในวันนี้นะครับ โอเคครับไม่รอช้าเราเปิดตัวครูของเราในวันนี้เลยดีกว่านะครับผมซึ่งนั่นก็คือพี่ฟลุกธีรยุทธ์นั่นเอ
สวัสดีครับ
งสวัสดีครับจาก fluke Family นะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องอัพครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หุยตื่นเต้นอ่ะ
ฮะกดลุกไหม
ขนลุกเลย
ปิดแอร์ ปิดแอร์
ดีครับผมผมปวดท้องเหมือนกันอ๋อ
<laughs> ไม่ต้องเอาไปเลย
อ่ะพี่ฟลุกเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่ฟลุกได้ดูไป
ครับ ดูไปละ
เรียกว่าเรียกว่าดูบอลไม่ได้ดูการพากย์
ครับ ฮะ
เป็นยังไงฮะ
ก็คือต้องถามก่อนว่าอัพปกติไม่ได้ดูฟุตบอล ไม่ใช่คอบอล ใช้คำนี้แล้วกัน
ไม่ไม่เคยดูเลย
ถ้าเอาจาก background พื้นฐานที่เป็นคนไม่ไม่ดูบอลเลยนะ เอาครึ่งหนึ่งให้ห้าแล้วกัน
เฮ้ย
เออ ให้ห้าให้เพราะว่าเมื่อกี้ที่พากไปอ่ะมันคือพากแบบเดาสุ่ม
อ่า
อ่า เพราะว่าเราไม่รู้ไง คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรารู้หรือว่าเรามี background ของคู่นี้ที่เมื่อกี้ที่พากคู่ liverpool barcelona ใช่ป่ะ เราก็อย่างน้อยๆเนี่ยอ่าเมื่อกี้ที่บอกว่ารู้จักสามคนรู้จักมาเน่รู้จักคนนั้นคนนี้เนี่ยเราจะจับได้สักคนหนึ่งละเพื่อที่จะมาพูดแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีทักษะเลย
อ๋อ
แล้วพูดได้ประมาณแบบเมื่อกี้แล้วงงๆกับเวลาโค้ชคนนั้นคนนี้เราไม่ได้รู้จักโค้ชมันก็ไม่มีอะไรเพราะเราไม่รู้จักไง
อ่า
อ่าก็เอาห้าปลอบใจไปก่อน คือจริงๆถ้าเอาแบบเมื่อกี้เนี่ยเอาประมาณหนึ่งก็พอแต่ว่าอันนี้เราให้ <laughs> เราให้ค่าของ ของความไม่ได้ดูฟุตบอล
อ๋อ
อ่าแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนคนถูกปล่อยให้ลงน้ำโดยที่ไม่ได้มีทักษะการว่ายน้ำมากมันก็แบบดำน้ำไปเรื่อยๆไงเออมันเป็นพื้นฐานของคนที่เห็นอะไรแล้วก็พูดไปเรื่อยๆเออถูกไหม
อ่า ก็คือผมมี skill การพูดไปเรื่อย
เออพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
การพูดไปเรื่อยอ่ะมาใช้ในฟุตบอลได้
เฮ้ย
เออพื้นฐานมันต้องเป็นคนชอบพูดก่อน
อ๋อ
ถ้าเราเป็นคนไม่ชอบพูดเป็นคนเล่าเรื่องไม่เป็นเห็นอะไรแล้วบอกไม่ได้มันก็จะไปยากไง
พี่ฟุกนี่เข้ามาเริ่มต้นการพากย์บอลได้ยังไง
เริ่มต้นปี สองพันเจ็ด ฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดฤดูกาลเนี่ยตอนนี้ก็คงน่าจะเปิดแล้วที่หลายคนดูคลิปอะเป็นฤดูกาลที่สิบหก อ่าน่าจะสมัยที่คุณพ่ออัพดูอยู่อะ ในในการถ่ายทอดสดของฟุตบอลยุคแรกๆยุคแรกในบ้านเรามันจะถ่ายไม่ได้ครบทุกคู่แบบทุกวันนี้
<laughs> อ่า อืม
ปี สองพันเจ็ด True Vision ก็ซื้อลิขสิทธิ์เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยที่ตัดสินใจว่าซื้อลิขสิทธิ์แบบทุกคู่บอลเตะสัปดาห์ละสิบคู่ถ่ายทุกคู่
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าฤดูกาลละสามร้อยแปดสิบแมตช์พอถ่ายทุกคู่เสร็จก็ต้องเขาก็ต้องหาคนพากย์เพิ่มก็เลยจัดการเป็นการประกวดเลยค้นหา
เฟ้นหานักพากย์
ค้นหาผู้บรรยาย คนมาสมัครสักพันหลักพันนะแต่พี่จำไม่ได้แล้วเอาแค่สามคน
หุย
สามคนนี้ก็จะได้ทำงานซึ่งสามคนนี้ก็ทำงานกับทางทรูตั้งแต่วันนั้นถึงถึงวันนี้ทั้งสามคน
ผ่านการคัดเลือกอะยากยากไหม
ใช่ใช่ใช่ วันนั้นก็คล้ายๆกับอัพที่กำลังจะ upskill วันเนี้ย
เฮ้ย
อ่า สิ่งที่ต่างกันคือเอ่อพี่ดูฟุตบอลอ่าชอบดูฟุตบอลก็คือดูมาตั้งแต่เด็กมันก็มันก็ซึมซับมาเรื่อยๆอันนั้นก็จะเป็นความอินส่วนตัวซึ่งเราจะไม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรฝึกได้ฝึกได้อืม
อ่า ครับ อ่า เฮ้ ย ต่อไปก็เจอได้ กินเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วพี่ไม้ดูบอล <laughs> พากย์บอลอย่างเงี้ยฮะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างที่ควรควรจะรู้เลย
<laughs> ครับ อ่า หนึ่งเลยเราต้องมีความคลั่งไคล้ในศาสตร์ที่เราจะทำก่อนชอบบาสใช่ไหมพูดมาแล้วเราไปกับมันต่อได้เลย่อ่ะ
อาผมต้องเลือกทีมชอบเลยไหมผมจะได้มี passion
ไม่มีปัญหาถามช่างภาพก่อนไหมเอาทีมอะไร
เอาทีมอะไรใช่ไหมถ้าผมต้องเลือกหนึ่งทีมอย่างเงี้ย
อยากเป็นคนที่มีความสุขปะ
เฮ้ยโหไม่ไม่รู้เลยว่าจะต้องเลือกอะไรอ่ะพี่ อันนี้นี่คือใส่มารอ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าอยากมีความสุขแบบครึ่งๆกลางๆในยุคปัจจุบันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างไม่ได้สุขเสมอไป
<laughs> แต่มันแต่มันกลมกล่อม
อัพ
มันกลมกล่อม
มันคือชีวิตอะอัพ
อ่า
อะไรมันจะมีความสุขตลอดเวลาใช่ป่ะถ้ามีความสุขตลอดเวลาก็ซิตี้ไงแต่มันไม่มีความทุกข์อ่ะ
อ่า ก็ก็คือกลมกล่อม
อ่า
สุขบ้างทุกบ้างแต่ว่าเราได้ลิ้มรสชาติของชีวิต
ครับ ครับ เออเราได้ลิ้มรสชาติของชีวิตมันครบกว่าเมื่อเราชอบเราอินเนี่ยเริ่มจากศึกษาตัวผู้เล่นศึกษาก็คือเราก็จะต้องรู้ว่าผู้รักษาประตูเป็นใครกองหลังเป็นใครกัปตันทีมเราคือใครโค้ชคือใครก่อนจะไปทีมอื่นเอาทีมเราก่อน
เฮ้ย อ่า
เอาทีมที่เราเชียร์ก่อน
อ่ะงั้นเอางี้ผมเลือก liverpool เลยแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าวันนี้เรามาพากย์
อ่า อ่าเลือก liverpool ง่ายๆประมาณนี้
liverpool อะไรอย่างเงี้ยผมต้องรู้แบบพวกกติกงกติกาอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ก็เอาพื้นฐานมากก็คือใช้มือไม่ได้ถูกป่ะ
อ่าถูกต้องอ่า
ก็ใช้มือไม่ได้บอลโดนมือโดนแฮนด์บอลอ่าใคร
แขนอย่างนี้ได้ไหม
มันมันมันซับซ้อนอะนะเอาเป็นว่าเอาตั้งแต่ประมาณนี้ลงมาเนี่ยเรียกแฮนด์บอลหมดถ้าบอลโดนมือ
อ๋อ
บอลโดนมือห้ามเตะขากันอ่ะให้เตะบอลนะไม่ให้เตะขาใครยิงประตูได้มากกว่ากันชนะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันระบบของฟุตบอลเนี่ยจะแบ่งเป็นกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้ากองหลังมีสี่ใช่ไหมแสดงว่าให้อัพตอบนี่คือระบบอะไรครับ
โอเค สี่สามสาม
ถูกต้อง
โอเคเหมือนบาสเหมือนบาสบาสก็มีแบบมีมี
อ่าคล้ายๆกันคล้ายกันถูกต้องถูกต้องถูกต้องก็คือโค้ชเขาวางเป็นระบบสี่ สาม สามหลายคนเคยถามว่านักพากย์อ่ะจำได้ยังไงว่าใครเป็นใคร
เออเออใช่เพราะเมื่อกี้ผมดูเตะก็คือไม่รู้เลยนะเห็นวิ่ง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 อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าใครคือใคร
อ่า อืม เออ มันมีทริคของมันอยู่เราเห็นบ่อยๆเราจะคุ้นชินละเห็นเบอร์เห็นท่าวิ่งท่าเดินเราก็จะจำได้แล้ว
อุ้ย ท่าวิ่งท่าเดินเลยเหรอ
อ่ามันก็จะจำได้แล้วเพราะตำแหน่งนักฟุตบอลมันไม่ได้เปลี่ยน
เบอร์นี่สำคัญไหมฮะ
สำคัญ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 เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักผู้เล่นคนนั้นเลยเบอร์จะช่วยเราได้คราวนี้เดี๋ยวจะเอาทริคต่อไป
สำคัญสำคัญเลยใช่ไหมฮะ โอเคอ่า
คือตอนนี้เมื่อกี้พี่อธิบายเรื่องชื่อใช่ไหมจะเห็นว่าชื่อเนี่ยถ้าเราเรียกเต็มๆมันยาวเราจะรายงานชื่อเต็มๆเฉพาะตอนที่เริ่มเกมที่มีกราฟิกขึ้นน่ะ
ครับ อ่าว่าทีมนี้มีใครมีใครมีใครเล่นอะไรบ้างครับ
อ่า ใช่ใช่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของ liverpool ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นอกจากนั้นก็มีแอนดรูโรเบอร์สันเวอร์จิลฟานไดเจอมาติปเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขยับขึ้นมาตรงกลางมีเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมรุกวันนี้ครับหน้าสามคนเป็นดิวอกโอริกีซาดิโอมาเน่แล้วก็เชดานชากิรีเสร็จแล้วพอเข้าเกมเราไม่ต้องพูดชื่อหน้าแล้ว
อ่า
อ่าเฮนเดอร์สันส่งบอลให้กับฟาบินโยฟาบินโยส่งให้กับมาเน่มาเน่ยิงไม่เข้าครับอย่างเงี้ยมันมันจะ ช้าลงนะ
เฮ้ย
สมมติว่าพี่ไม่รู้จักเลยใช้วิธีการดึงดึงไว้ก่อนสมมติพี่ไม่รู้จักอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วบอลมันเปิดไปไกลๆมองไปก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะบอลวางไปทางขวาครับขยับพาขึ้นมาลากพาสมาเปิดไม่ได้ครับไม่ได้พูดชื่อสักแอะคนเขาเห็นอยู่แล้วว่าในในในจอโทรทัศน์อ่ะมันมีอะไรอยู่ยังไงยังไงก็จะต้องมีภาพจับแคบเข้ามาเราค่อยจำ
อ๋อเห็นเห็นเบอร์เห็นชื่อเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราค่อยจำแล้วเราค่อยพูด
อ๋อ
พอเห็นจับภาพแคบเข้ามาเราก็ค่อยโน้ตอย่างเร็วๆเลยแต่ถ้าเกิดเรายังไม่รู้พี่ก็ใช้วิธีดึงๆไปเรื่อยๆแต่คนดูไม่รู้หรอกมันเป็นทริคของเราเอง
อ๋อไม่ชัวร์ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดใช่ครับ
คือคือเมื่อกี้ตอนพากย์เนี่ยคือแบบว่าผมไม่รู้ว่าควรจะใช้คำว่าอะไรส่งบอลเปิดบอลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า ถ้าจะให้แนะนำหรือว่าน้องๆหลายคนที่ดูอยู่ก็คือถ้าเริ่มไม่ต้องไปยึดติดกับมันคำพื้นฐานก็ประมาณนี้ยิงโอ้ได้ได้ยิงตรงนี้ไม่เข้าครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ามันก็มันก็จะเป็นคำพื้นฐานอยู่แล้วอย่าอย่าเพิ่งไปยึดติดว่าเราจะใช้คำว่าอะไร
เป็น feel ด้วยอ่าเป็นอ่าเป็น
เป็น feel ด้วยใช่พูดของเราไปเลยเห็นอะไรพูดแบบนั้นมุมมองส่วนตัวพี่คือชอบคนที่เป็นเพื่อนเขาดูบอลอ่ะ เขาจะไม่ได้ชอบคนที่มาพากย์บอลแล้วไอ้นี่เป็นโค้ชหรือเปล่าวะจบอะไรมาวะไอ้นี่เป็นครูมาเปล่าวะพากย์ไปสอนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คนดูจะไม่ชอบคนดูบอลปัจจุบันนี้มีองค์ความรู้เท่าๆกับนักพากย์สำหรับในมุมมองพี่คือเป็นเพื่อนของคนดู
อ่า
ซึ่งคนดูหลายๆคนรู้เยอะกว่านักพากย์อีกเขาจะ special ด้านนู้นเลยไงการที่เราต้องทำงานหลายๆอย่างหลายๆทีมเราก็จะไม่ได้ลึกเท่าเขาถูกไหมหลักการของพี่คือที่ทำงานก็คือว่าถ้าเขาฟังบรรยายภาษาไทยต้องไม่เปลี่ยนช่องได้ยินเสียงคนนี้แล้วอยากดูต่อ
โหเป็นร้อยร้อยทีม
อะไรอย่างเงี้ยครับ หลักการบรรยายฟุตบอลเนี่ยเป็นเวลาทองสำหรับผู้บรรยายเลยก็คือว่าช่วงก่อนเกมกับช่วงวอร์มแล้วก็ช่วงเดินลงสนาม ฟุตบอลสมัยนี้เขามักจะใส่ชุดวอร์มก่อนลงสนาม เพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนบอลว่าโอ้โหในชุดนี้สวยนะมันเป็นเรื่องการตลาดด้วย
เท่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 ฮะมีชุดวอร์มนิดนึง
และเท่ๆด้วย เราก็อยากไปซื้อตามเขา มันก็เลยจะไม่เห็นว่าใครเป็นใครแต่อย่างที่เห็นแน่ๆคือใครครับผู้รักษาประตูสองคนอลิสันเบเกอร์มีเครา
สีเสื้อที่แตกต่างเป็นไง
อ่าสีเสื้อแต่เหมือนที่พี่บอกไปก็คือประตูมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้เป็นช่วงเวลาทองช่วงจับมือเราดูที่ขาขากางเกงก่อน
อ๋อเบอร์เบอร์
อ่า เราอ่า
อ่ะเนี่ยอ่ะปอกแขนปอกแขน
ได้กัปตันทีมยังอ่าได้กัปตันทีม
เฮนเดอร์สัน
อ่าเห็นไหมอ่าได้แล้ว
เฮ้ยอ่ะเป็นไงเป็นไง
ได้แล้ว อ่าและนี่คือช่วงไล่เก็บเลยอ่าไม่เห็นเบอร์ไม่เป็นไรเราเราไม่รู้จักไม่เป็นไรไม่ว่ากันความเป็นจริงถ้ามันเป็นมันเป็น full match อ่ะมันมันจะไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้เพราะเกมมันจะไปเรื่อยๆถูกไหมแต่อันนี้เราพากย์ไฮไลท์ก็ไม่เป็นไรพี่ก็จะช่วยบอกด้วยว่าใครเป็นใครเพื่อจะได้ลองเอาไปทำดู
อ๋อค่อยๆจับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ UpSkill อี พี นี้ครับพาไปดูเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับเกมที่แอนฟิลด์ liverpool เล่นกับ barcelona เกมที่สองครับนัดแรก barcelona ถล่ม liverpool มา สามศูนย์ นะครับซึ่งเกมนี้ทางเลือกของ liverpool มีไม่มากนะครับนอกจากการยิงให้ได้สามประตูเป็นอย่างน้อยเพื่อเสมอครับในเกมนัดนี้นะครับ นี่คือรายชื่อของทั้งสองทีมถ้ามันเร็วไม่เป็นไรเร็วเราก็ปล่อยผ่านเลยก็ได้เพราะเราพากย์ไฮไลท์ดูจังหวะลุยขึ้นมาของ liverpool ครับเฮนเดอร์สันเกี่ยวเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟตามซ้ำด้วยโอริกีได้ครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาเจอกันครอปและทีมงานสะใจสุดๆนะครับประตูแรกของ liverpool มาแล้วครับ โอ้โหครับแต่ว่าบอลมันเด้งมาเข้าทางของดีวอกโอริกีพอยีครับยิงเข้าไปแบบง่ายๆโล่งๆหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งสกอร์รวมตอนนี้กลายเป็นว่า liverpool ตามหลังหนึ่งต่อสามนะครับโอ้โหยังเป็นไปได้ครับสำหรับ liverpool ดูอีกทีนะครับเฮนเดอร์สันเกี่ยวก่อนเกี่ยวหนีเกลัดปีเก้แล้ว จะเห็นว่าเมื่อกี้พี่ก็ไม่ทันเหมือนกันพี่ก็เอาอือหือมาแทน จะเห็นว่าเมื่อกี้ไอ้ดอกสุดท้ายอ่ะพี่ก็ไม่ทันเหมือนกันเพราะมันตัดเป็นไฮไลท์พี่ก็อือหืออะไรก็แล้วแต่มัน
อ๋อ
feel เราแล้วปล่อยให้ภาพมันดำเนินการไปก่อนลองดูทีไหม
ยากมากเลยอ่ะเชี่ยยากมากเลยอ่ะ
<laughs> ลองดูทีนะ
อ่ะนะครับเฮนเดอร์สันได้บอลเฮนเดอร์สัน ยิงซ้ายครับติดโอริกีอ๋อโอริกียิงเข้าไปแล้วนะครับโอ้ โอ้แฟนบอล liverpool นี่ก็คือ สะใจกันไปตามๆกันนะนี่อ่ะดูกันอีกทีนะครับ ติดประตูอ่าโอริกี โอริกียิงสบายสบายได้ไปแล้วหนึ่งประตูตามมาแล้วติดๆนะครับ จากรอบก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สามศูนย์ ตอนนี้ตีขึ้นมาได้เป็นหนึ่งแล้วยากมากเลยกูงงมากเลยว่ากูพูด ยาก
ดีขึ้นจะเห็นว่าดีขึ้นแล้วเพราะเรามีเรื่องในหัวแล้วแต่ว่ามันยังล่องลอยอยู่
มันยังไม่ชัดเจนอ่ะ
เพราะอัพไม่มั่นใจว่าไอ้ตามศูนย์สามแล้วยิงมาหนึ่งประตูมันจะไล่มาเท่าไหร่
มาแล้วครับเฮนเดอร์สันได้บอลเฮนเดอร์สัน เลี้ยงหลบเอ้ยติดประตูโอริกียิงเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งประตู หนึ่งประตู ถ้ารวมทั้งสองเกมตอนนี้ liverpool ตามมาแล้วหนึ่งประตูต่อสาม ดูกันอีกทีครับโอ้โหยิงเข้าไปสบายสบายเลย โอ้ โอลิ
ได้อ่าเดี๋ยวพี่ไปต่อนะ
เฮ้ยใครบอกว่าพากย์บอลแม่งง่ายเอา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 มาตีมาตีกันได้เลยนะเอาจริงๆนะ
<laughs> บอลของ liverpool ครับได้เปิดจากทางขวาแล้วไวนัลดุมวิ่งมาซัดโอ้โหได้ครับ สองศูนย์ โอ้ยเอาละครับแอนฟิลด์แทบแตกเลยครับมาเหลืออีกประตูเดียวครับ liverpool จะไล่ตามตีเสมอครับไวนัลดุมเพิ่งลงมาเป็นสำรองนะครับแต่เซเคนก็เอาไม่อยู่ ดูภาพช้าอีกรอบนึงครับเนี่ยครับสอดมายิงลูกนี้ปาดหน้าได้ก่อนอาร์ตูโรวิดาลครับ โอ้โหแฟนๆที่แอนฟิลด์ลุ้นสุดๆดูครับล้มไม่ทันครับล้มไม่ทันแล้วปัดไม่ออกครับแต่เซเคน จังหวะเปิดของอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วบอลเนี่ยไปฉลับลาคิติชเด้งมาเข้าทางของไวนาดุมนะครับยิงเข้าไปสองประตูต่อศูนย์ครับ liverpool โอ้เหลืออีกลูกเดียวครับจะทำได้หรือไม่เอาประมาณนี้นะลองดูนะ
โอ้ยได้ง่ายเลยอะเมื่อกี้
ถ้าอเล็กซานเดอร์อาร์โนพูดไม่ทันเมื่อกี้ก็บอกว่าจังหวะเปิดมาจากทางขวาก็ได้ครับ
เปิดจากขวาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโอ้ยิงเออเข้าไปแล้วนะครับ ไวนัลดุมนะครับเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยก็ยิงเข้าไปแล้วโอ้เมสซี่นี่เซ็งเลยนะครับ เรียกได้ว่า อ่าดูกันอีกสักทีดีกว่าตอนนี้ ล้มไม่ทันนะครับล้มไม่ทันจริงๆเรียกได้ว่าแอนฟิลด์นี่โอ้คึกคืนคึกคืนเลยตอนนี้นะฮะตามมาติดนะครับสองต่อศูนย์สกอร์รวมตอนนี้ก็คือตามอีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นนี่นะไวนัลดุมเพิ่งลงมาเลยเรียกได้ว่า แค่ลงมาแป๊บเดียวก็ทำคะแนนได้แล้วเมสซี่นี่น่าบอกบุญไม่รับแล้วนะครับตอนนี้อ่าดูกันต่อครับผม
เมื่อกี้ผ่านเมื่อกี้ผ่านคราวนี้ด้วยความที่ไฮไลท์ที่ตัดมาลูกสองกับลูกสามมันติดกันมาเลยต้องต่อหน่อย
อ๋อ
ไวนาดุมคนเดิมเลยไฮไลท์คือไวนาดุมคนเดิมเป็นคนหม่ง
เปิดไปทางซ้ายครับมงโอ้โห ไวนัลดุมมงเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห liverpool นี่เรียกได้ว่ามีสิทธิ์ลุ้นแล้วตอนนี้นะครับสามประตูต่อศูนย์คะแนนรวมตอนนี้สามต่อสามยังเหลือเวลาอีกเยอะนะฮะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆนี่ดูสักทีนะครับผม โอ้โห โอ้โห แฟนๆ liverpool เรียกได้ว่าลุ้นกันไม่ติดเก้าอี้แล้ว นี่ฮะเปิดทางซ้ายมงโอ้โห แต่เซเกนเรียกได้ว่าคว้าไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ได้แต่ยืนดูนะฮะ นี่ไวนัลดุมนะฮะลงมานี่ทำไปสองลูกแล้วนะครับตอนนี้
ได้อ่าโอเค ดีขึ้น
เตะมุมของ liverpool ครับส่งไปแล้วโอริกิยิงโอ้โหเข้าไปแล้วนะฮะสี่ประตูต่อศูนย์ barcelona นี่เรียกได้ว่าไม่มีกระจิกกระจายเล่นกันแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะดูอีกสักทีโอ้โห ปีเกสกัดไม่ทันนะครับนี่ เข้าไปแล้ว โอริกีครับผมทำประตูที่สี่ของ liverpool นะฮะทำให้ตอนนี้สกอร์รวมสี่ต่อสาม liverpool มีสิทธิ์ชนะแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยดูอีกทีโอ้โห เนี่ยฮะ barcelona นี่ยังไม่พร้อมเลยนะครับเมื่อกี้ ถือว่าเป็นการ เล่นเร็วของทาง liverpool นะฮะเซอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เปิดจากทางขวาเข้ามา เห็นว่าโอริกีว่างอยู่ก็เต็มที่ อะไรอ่ะ
อ่าได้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 ถือว่าลูกสี่เมื่อกี้ผ่านแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราเอาตอนจบเกม background ก็คือ liverpool ชนะด้วยประตูรวม สี่ ประตูต่อ สาม นัดแรกโดนมา สาม ลูก นัดนี้ยิงรัว สี่ ลูกชนะ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเอาแค่นี้พอ
อ๋อไปนัดชิง
อ่าวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและการกดไลค์กดแชร์ก็แล้วแต่ แล้วก็จบเกมครับเป็น liverpool เอาชนะ barcelona ได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ นัดแรกไปแพ้มาก่อน ศูนย์สาม นัดที่ สอง กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง ชนะได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ liverpool ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เชียร์วันนี้เลย
โอเค ได้นะ
จบเกมครับผม โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆ liverpool ชนะไป สี่ต่อศูนย์ หลังจากแพ้มา สามศูนย์ นะครับ ตอนนี้กลับมาเข้ารอบชิงชนะเลิศไปแล้วนะฮะ ประตูรวม สี่ต่อสาม โอ้โห แอนฟิลด์นี่แตกแล้วครับผม ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะฮะ วันนี้การถ่ายทอดสดต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเรามาดูไฮไลท์ liverpool กับ barcelona กันนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเกมก่อนหน้านี้นี่ liverpool โดนไปหนักมาก สาม ประตูต่อศูนย์โดนยิงที่บ้าน barcelona มานะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไง จะตีเสมอได้ไหม หรือจะชนะ อันนี้ต้องมาดูกันนะครับ อ่าวันนี้เล่นกันที่แอนฟิลด์นะฮะ เรียกได้ว่าบ้านของ liverpool เลยครับแฮนเดอร์สันได้บอลแฮนเดอร์สัน ยิงไป โอ้ติด โอ้โห โอริกีนะฮะ โอริกียิงเข้าไปแล้วประตูแรกของ liverpool ในวันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเร็วมาก มาแล้วนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ดูอีกสักทีนะฮะ นี่ โอริกียิงไปแล้วนะครับ ประตูแรกของ liverpool ตอนนี้นะฮะประตูรวม หนึ่ง ประตูต่อสามนะฮะ รวมกับเกมที่แล้ว liverpool มาแล้วนะฮะ นี่ โอ้โห liverpool บุกหนักเปิดจากทางขวามาเข้ามา โอ้โห ไวนัลดุมนะฮะ เพิ่งลงมาเมื่อกี้ยิงประตูแรกแล้วของเขานะครับ ตอนนี้ประตูที่สองนะฮะ liverpool ตามมาติดๆนะครับ ประตูรวมทั้งหมดตอนนี้ สาม ประตูต่อสองนะฮะ เรียกได้ว่า แฟนๆ liverpool มีลุ้นจริงๆ นี่ฮะดูกันสักที แต่เซเกนนี่คว้าไม่ทันเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห แอนฟิลด์นี่คึกคืนแล้วนะฮะ ประตูเดียวเท่านั้นนี่ดูกันอีกสักทีครับ โอ้โห ไวนัลดุมนะฮะ นี่แอนฟิลด์นี่เรียกได้ว่านั่งกันไม่ติดแล้วตอนนี้นะฮะเมสซี่นี่เซ็งแล้วนะครับ เปิดมาทางซ้าย โอ้โอ้โหไวนาดุมอีกแล้ว ประตูที่สามของ liverpool ในวันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้ ประตูรวมนี่เสมอแล้วนะฮะสามประตูต่อสาม หลังจากที่ไปแพ้มาสามประตูต่อศูนย์ในอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เสมอแล้วนะฮะ โหมงเข้าไปสวยงามมากๆเมื่อกี้ เนี่ยไวนาดุมทำไปสองประตูแล้ว โอ้โห แต่เซเกนี่ได้แต่มองจริงๆเมื่อกี้ ดูต่อจากลูกเตะมุมครับ เปิดเข้ามา โอ้โห โอ้โหลิกียิงเข้าไปแล้วนะ สี่ประตูต่อศูนย์ตอนนี้ประตูรวม liverpool นำแล้ว นี่ครับดูอีกสักที โอ้โห ปีเก้นี่สกัดไม่ทันนะครับ โอลิกีนะทำไปสองประตูวันนี้ จบเกมครับผม โอ้โห liverpool ชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ เรียกได้ว่าเหลือเชื่อมากๆ จากตามอยู่ สาม ประตูต่อศูนย์ พลิกกลับมาชนะได้ โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ และวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องuppoompatกันด้วย สวัสดีครับ
สุดยอด
โอเค วันนี้ไอ้ upskill การพากย์บอลพี่ฟุกเป็นไงบ้าง
จบเกมเนี่ยจบเกมอ่าจบเกม
จบเกม จบเกม เป็นไงบ้างฮะ
ไม่เคยสอนใครแบบจริง ๆ จัง ๆ ขนาดนี้อัพคนแรกเลยนะ
จริงไหมเนี่ยผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คนแรกในชีวิตเลยเพราะว่าปกติก็จะแบบแค่แบบพี่ครับมีเทคนิคอะไรบ้าง
ขอบคุณมาก
ผมอยากเป็นนักพากย์ผมต้องฝึกอะไรอะไรเงี้ยแต่มานั่งแบบอยู่ด้วยกันประกบบอกคำต่อคำอย่างนี้ไม่เคยเลย
อ๋อ ตอนแรกได้ห้า ตอนนี้ให้ผมหน่อยอย่าอย่าอย่าเห็นใจ
ครับ
ผมบอกอย่างนี้นะอย่าเห็นใจ
<laughs> เมื่อกี้เห็นจากความตั้งใจด้วย แล้วก็ทำไปทำมาอินโดยไม่รู้ตัว
เออใช่เมื่อกี้
เออ
สนุกอะ
อ่าอินโดยไม่รู้ตัวให้เจ็ดแล้วกันเจ็ดเต็มสิบ
เฮ้ย ปรับปรุงอะไรต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็เรื่องของการใช้คำเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยพอเรามาเรามาทำงานผู้บรรยายใช่ไหมการใช้คำมันจะไม่เหมือนกับที่เราพูดในชีวิตปกติ มันจะไม่เหมือนการใช้คำที่เราอยู่เวทีคอนเสิร์ตไม่เหมือนใช้คำที่เราทำคลิปมันจะไม่เหมือนกันเลย
เออใช่ไม่ไม่เหมือนเลยอะ
มันจะคนละแบบ แล้วเราจะไปติดคำเหล่านั้นนะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งไม่ผิดนะมันไม่ใช่งานหลักของเราแล้วเราก็ต้องมาใช้เวลาในการปรับคำยืดเยื้อ เรียกได้ว่า
อ่า
อ่าคำยืดเยื้อคำ
อ่าอ่าอ่า
คำพวกนี้มันจะเป็นคำที่ไม่ต้องพูดก็ได้คือหมายถึงว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงนะบอลมันจะยิงอยู่แล้วเรายังเรียกได้ว่าครับโอ้โหซาดิโอมาเน่เรียกได้ว่าครับคือพวกคำฟุ่มเฟือยที่เราจะไม่ใช้เวลาที่เรามามาพากย์บอล
อ่าโอเค
อ่าประมาณนี้หลักๆจะเป็นพวกคำพวกนี้แหละแล้วก็ที่
แล้วก็จำชื่อนักเตะ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นั้นเองเร็วมากนะที่เราอยู่ด้วยกันครึ่งวันเร็วมากเลยนะ
โอ้ย ตอนนี้พี่ไม้เวลาดูบอลก็เดี๋ยวอัพภาคให้ปิดปิดเสียงปิดเสียงแล้วพาก
พากให้
ขอเปิดเสียงพี่เขาเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs>
พี่ฟุกยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับพี่ฟุกมีช่องทางการติดตามอะไรฝากได้เลยครับ
ครับ ครับก็หลักๆก็ติดตามพูดคุยกันได้นะครับที่ช่อง Fluke Family
อ่า
หลังๆก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวเรื่องของแมนเชสเตอร์เต็ดเยอะนะครับแล้วก็มีเรื่องของฟุตบอลไทยด้วยนะครับช่วงฤดูกาล premier league เปิดฤดูกาลก็จะมีพูดคุยหลังเกมก่อนเกมของ premier league
หลังเกมและก่อนเกมด้วยอ๋อก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับอัพครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ติดตามรายการ upskill ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วต่อไป อี พี ต่อไปเราจะไป upskill อะไรนั้นต้องรอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอับคุณครับพี่ฟลุ๊กขอบคุณครับ
บสวัสดีครับอ้าวขอบคุณเหมือนกันครับ
จบเกม
จบเกมครับ
<laughs> วิ่งถือธงวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
เอาเป็นลีกก็ต้องหันหันเข้าอัฒจันทร์ไหมเหรอ
ใช่แต่ผมแอบดูผมแอบดูผมแอบดู <laughs> แอบดูบอลแอบดูว่าอยากรู้เขาเตะกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูเกม ขอบคุณมากโอเคแอบดูบอลเหรอ อ๋อโอเค อืม ชงให้ไม่รับหลายทีแล้วเอาไหม พี่ชงให้หลายดอกอ๋อแอบดูบอลเหรอ
อืมแอบดูลีดฝั่งตรงข้ามสวยมากเลยเฮ้ย
เออก็แค่นั้นแหละ อลิสันเบเกอร์
อ๋อเป็นคนฝรั่งเศส
เป็นบราซิลครับผม
อ๋อ <laughs> เบอร์สี่ราติกี้
อ่านี่จังหวะได้หน่อยได้ไหม อ่าราราคิติช
ราคิติก
อ่าราคิติชอ่าราคิติช
<laughs> โอเคทุก skill มีค่า
เมื่อกี้คือกูปิดเสียงคนพากย์ดีกว่า
อเล็กซานเดอร์เปิดจากทางขวาไว้นอกโอ้โห ตามมาติดติดสองต่อศูนย์แอนฟิลด์นี่เรียกได้ว่า อืม
<laughs> ได้ไหม
เฮ้ย